ฮัลโหล ประถม three สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป สาม เมื่อวานนี้เราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการเนื้อหาเนาะครูให้แค่อ่านนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมเทศกาลและวันคริสต์มาส ทีนี้วันนี้ครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียน ซึ่งฟังให้ดีก่อน กิจกรรมวันนี้เขียนเลขหนึ่งถึงเลขห้าเติมเฉพาะคำตอบไม่ต้องเขียนทั้งประโยค เติมเฉพาะคำตอบไม่ต้องเขียนทั้งประโยค เรามาดูนะครับว่าให้เติมประโยคอะไร อ่านักเรียนดูนะ นี่สมมติเป็นเพื่อนของเราเนี่ย คนที่ครูไฮไลท์สีเหลืองให้ ก็มาเจอเราในงานวันคริสต์มาสนี้ เขาจะทักทายเราด้วยคำว่าอะไรก่อน ประโยคที่หนึ่งควรจะทักทายด้วยคำว่าอะไรนะ ประโยคหลังเขาบอก Christmas tip Christmas tip แล้วคุณทิพย์ก็ตอบกลับไปว่า Merry อะไร Pete นะ Merry Pete เนี่ย จริงๆมันก็เป็นสำนวน ถ้าใครจำได้การทักทายกันในภาษาอังกฤษ เราจะทักทายคำเดียวกัน ทักไปแล้วก็ทักกลับนะครับ นี่คำบอกใบ้เนี่ย นักเรียนก็เลือกมาหนึ่งคำจากแถบคำข้างบน สีชมพูเนี่ย เอามาเติมให้สมบูรณ์นะครับ อ่า หลังจากทักทายกันเสร็จเรียบร้อยมาพีทก็บอกว่า here is a for you here is a for you นี่เขาทำอะไรให้กันเนี่ย เขาใส่ซองมาอย่างนี้ เขาใส่ซองมาอย่างนี้ นี่คืออะไรนักเรียนว่า นี่คืออะไรเอ่ย เออ นักเรียนก็ต้องเอาคำตอบมาเติมตรงนี้นะ มาเติมตรงนี้ ต่อมา อ่า เขาจะพูดว่ายังไง เขารับของ เขาจะพูดว่ายังไง เขาจะพูดว่าอย่างไร และเมื่อเหลือคำสุดท้าย เราจะบอกว่าไม่เป็นไร เราจะตอบว่าอย่างไรนะ อ่า ก็เขียนมาแค่นี้ง่ายๆ ดูทักษะการสื่อสารเบื้องต้นที่เราเคยเรียนไปแล้วนะครับ อ่า ลองทำดู แล้วพวกเราก็เขียนลงในสมุดเนาะ เขียนเฉพาะคำตอบ ข้อหนึ่งตอบอะไร เนี่ย ข้อหนึ่งตอบอะไร นักเรียนก็เขียนคำตอบมา ข้อสองตอบอะไร นักเรียนก็เขียนคำตอบมา ข้อสามตอบอะไร นักเรียนก็เขียนคำตอบมา ง่ายๆนะครับ เอาล่ะ วันนี้มีแบบฝึกหัดแค่นี้เอง เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์แล้วเนาะ อยากให้นักเรียนได้พักผ่อนจากการเรียนการใช้มือถือทั้งอาทิตย์เลย แล้วก็มันเป็นช่วงสุดสัปดาห์ก็ขอให้นักเรียนดูแลตัวเองดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเรียนกันแล้วต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดี ออกไปไหนมาไหนใส่หน้ากากอนามัยใช้เจลล้างมือนะครับ ป้องกันตัวเองด้วย สำหรับวันนี้อย่าลืมทำงาน ถ่ายลงในสมุด ถ่ายรูปจากสมุดลงในอัลบั้มนะครับ ลงในอัลบั้มส่งงานด้วยนะ โอเค goodbye see you.